ทำไมเดี๋ยวเนี้ยเพื่อนถึงชอบแอบไปโซเดมาคอมกันเองครับ ทำไมเดี๋ยวเนี้ยเพื่อนถึงชอบแอบไปโซเดมาคอมกันเองครับ
น่าจะเป็นเพราะความใกล้ชิดอะค่ะ
ไม่ไม่อาจจะเงียนก็ได้ว่าเออ
คงคันไหมพี่
ไม่ต้องผูกมัดกันนะว่าก็สนุกกันแล้วก็จบ
หาผัวไม่ได้มั้งพี่
เงียน
ของมันขาดมั้ง กลัวแบบตันอะไรอย่างเงี้ย
มันเห็นกันบ่อย คุ้นเคยกันค่ะมันก็เลยแบบอืม
หาไม่ได้แล้วกัน หาไม่ได้
หิวมั้งคะ
ก็อร่อยดี
ไอ้เหี้ยกูเหงาว่ะเออกูก็เหงาแต่เราต่างเพศแชร์กันไปนะผมว่ามันก็ happy ดี
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรายังไม่มีแฟนเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่สเปคเลยนะ
โอ้โห
ชีวิตจริงก็มี
มาบอกเราว่าเธอก็ยังไม่มีแฟนเราก็ยังไม่มีแฟนเรามากินกันไหมแบบไม่คิดอะไรอ่ะจะเอาไหมครับ
อืมไม่เอา
มึงนั่งอย่างเงี้ย รอไหม
รอรอ
ถ้าในสถานะที่ยังไม่มีแฟน เอาค่ะเอา
ถ้าตอบแบบหื่นๆก็ต้องเอาแหละครับ
ถ้ามึงอยากกูก็ให้ เอาค่ะ
ผมว่ามันก็ดีนะ
แกเงียนไง
เงียนเมื่อไหร่ก็แวะมาครับ
หิวก็กินกัน
ดีไหมดีไหม
เออมึงไม่ต้องเสียตังค์ไง
ไม่เอาดิ
มันเอากูเอา
ไม่ได้หรอกปิดไฟมันก็มืดๆก็
ทำไมถึงต้องปิดไฟพี่ทำไม
แสงมันแยงตา
เอ้ามึงก็ก้มหน้าดิก้มหน้าดิ
เฮ้ยเธอเราลองกินกันไหม
ก็ดีนะ
เธออย่าบอกใครนะ
เราจะเงียบๆกันเราสองคน
ตื่นเช้ามาคุยอะไรกัน
ต่อรอบไหม
ตอบ
ไม่อร่อยแล้ว
แล้วอย่างนี้รสชาติมันเป็นยังไง
คงจะฝาดอ่ะยิ่งกว่าบอระเพ็ด
แล้วถ้ากลับกันล่ะกลับกันตัวเราเองเนี่ยอยากจะเป็นอย่างนั้นกับเพื่อนอะเราจะบอกเขายังไง
พูดไม่ได้อ่ะมันอยู่เป็นจุกอยู่ในนมอ่ะ
ทักไลน์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ส่งอะไรไปให้เขาก็
ส่งติ๊กเกอร์ค่ะ
ติ๊กเกอร์ตัวไหน
ตัวหมี
ก็บอกเขาไปตรงๆอ่ะ
บอกว่าอะไรพี่
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนกันอ่ะเออ
มึงเอากูป่ะ
ชีวิตมีฟรี ไวไฟ แล้วกัน
เย็ดฉันหน่อยสิ
ถ้าความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้แล้วมันแข็งแรงเพื่อนกับเพื่อนมีอะไรกันก็ได้คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
ก็คงจะวุ่นวายน่าดูแล้ว
ถ้ามันคนหมู่มากเป็นอย่างนี้ผมว่าก็อาจจะโอเคไปเลยก็ได้ หรืออาจจะแย่ไปเลยมันอยู่ที่อยู่ที่สังคมส่วนใหญ่เขามองกันนะครับ
โอ๊ยประชากรคงล้นโลกอ่ะ
มันก็คงแบบไว้ใจความรักไม่ได้อะ
แค่เราเห็นเด็กสมัยนี้มาขนาดนี้แล้วใช่ปะเราก็เริ่มรับกันไม่ได้แล้วอะทุกคนอะพยายามมองว่ามันเป็นปัจจุบันแต่เราลองมองย้อนกลับไปในอดีตดิมันมันไม่ work อะ
คงไม่ดีมั้งพี่เจอไปก็เดินไปก็ผัวกูผัวกูอย่างเงี้ยพี่
มันก็คง ไม่ต่างจากสัตว์เนาะถ้าอย่างนั้นอะจริงๆแล้วเรารักใครเราก็ควรที่จะให้เกียรติคนที่เรารัก
Hey you
Hey you
Hey you
สมัยนี้อย่างว่ามันมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเออ friend with benefit เป็นคู่นอนกันเฉยๆครับคือห้ามคิดเกินกว่าเพื่อนก็คือห้ามตกหลุมรักกันนะครับง่ายๆประมาณนี้